สวัสดีค่ะลูกๆหลานๆมาดูกับข้าวเราเมนูวันนี้ก็สิมีแกงเห็ดนะคะ ลูกหลานใส่ใบนาง ใบยะนางเขียวของเราใส่น้ำปลาร้าอะไรแหละแซ่บๆลูกหลาน อันนี้ก็เมนูทอดปลาลูก ทอดปลานะคะ
ทอดปลา
ทอดปลาทูของเรา อันนี้ก็แกงเห็ดคือเก่ามามามาจัดไปลูกหลานทุกคนทุกคน หนูนายหนูนี่สิริมนต์ลูกๆหลานๆทุกคู่ทุกคน
เห็ดเอียก็แม่ คือมันเห็ดอยู่ข้างเห็ดอยู่
เห็ดยูคาก็คือเห็ดสมิกนั่นแหละค่ะ
เห็ดไหวเห็ด
ผ่านมาก็มากินเด้อลูกๆหลานๆทุกท่าน
อ๋อสวัสดีลูกหลาน
สวัสดีค่ะ ทุกคู่ทุกคน
กินข้าว
ทุกคู่ทุกคน
กินข้าวเช้า
มากินเด้อกินข้าวลูกหลานแกงเห็ดสุกินมัน แซ่บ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 ปลาทู
แกงเห็ด เมนูยอดเยี่ยมของงาคือเห็ด
เจวบอก ใส่
เดี๋ยวก็เข้าป่ายุคาเดี๋ยวก็เข้าป่าย่างโอเค เห็ด ช่วงนี้เห็ดมันขึ้นลูกหลาน
อืมเรียบร้อย อ้อมใส่ใบยะนางเขียวของเรา แซ่บแซ่บเลย
ฮ้อน
คือไม่เอาซอสมาพอ
นี่ส่วน ละอันเดียวละ
น้ำมันร้อนกินก็ไป
เมนูปลาทู
อ้อมให้ขม
ปลาทูไข่ย่างดีเลย
น้ำกึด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 
อืม เนี่ยมันยำกรุบๆเนาะเห็ดเนาะ อันอยู่ม่วงเขาว่าขึ้นอีกนะ
ยัง
ไปเลย เนี่ยมันขึ้นเนี่ยเห็ดหอมเนาะเห็ดหอมที่เขาขายในร้านค้า
ใช่ น้ำกุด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 ออกหอม หอมมาก
ขอบใจ อืม อืมโอเค เจอบ่วง อิตาอุ้ย กินตามมือบ่หมด
ยังเหลืออยู่ครึ่งกระปุกนะ
อืม เด้อแม่เด้อ ลงแถวเด้อ
อืม
อืม น้ำปลาร้านัวๆน้ำมัน ผัก
ฮ้อนๆ
แกนั่ง
เฮ็ดเปิดอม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 หอมฮ้อนไว้อยู่เลยเนาะส่วนเข้าไป
มันมีดอกมันบานจับก้มหอนเลย
เฮ็ดอันเนี้ยฝนตกอ่ะใส่ละดินซุ่มได้กินโลดออกเลย
น่าไปน่าก็แวะเข้าไปถึงกัน
อืม เอากินได้ทั้งปี คันว่าคันฝนตก มากๆเข้าน้ำท่วมแล้วก็กินไม่ได้ <laughs> ไม่มีแล้วเพราะว่าน้ำท่วมป่าไง ตรงน้ำมันต่ำ ถ้าน้ำบ่ท่วม
ตลอดปี
อืมลับละแล่ๆอะตลอดเอาได้ตลอดฝนตกยามใดไปเก็บได้เลย บางคนโอ้ยเข้าไปตีสี่ตีห้าตีสามก็มี หกโมงเช้าตีห้าเราไปนี่มันบ่ทันดอกไผ่มากมีมากมี การ
ตามไปการปลูกนะ
อืมคนเอ้ยคนเป็น ถังเป็นซอบแหละ ได้เขาก็ไปขายตลาด ม่วนม่วน บางทีแม่บ่มีมุ้งแม่ก็ไปเอาหมู่ป้าเฮ็ดเข้าไปอุ้ยหลาย
นำกู
ไม่กินยาเนาะยา ยาความดันกินก่อน
เราลังคือนอนเลยเนาะรถจอดอยู่หันบ่
ปวดแขนนี่
ไปฉีดยาวัคซีนมาว่านนี่ไข่มาจุงน้องกัน
ไปฉีดวัคซีนมา อืมไข้หมด ปวดแขนเพลีย จักสองวัน มันจะที่ดีขึ้นวันสองวัน
กูก็ปวดอยู่บ่ปวดหลาย ปวดแล้วเจ้าเงาแขนบางฉีดยา
ต่อต้านไง
ขัดมาหาแขนศอกนะนวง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  อันสองเข็มเข็มที่แรกน่ะปวดหลาย ไข้ผมเข็มที่สองบ่ปานใด
อย่าว่าว่าปวดหลายจนครึ่งเดือน
เข็มที่สามนี่ผู้ฉีดมาเมื่อวานนี่ เป็นหูขัดขัด อ๋อร้านกินเป็นหมูยาเด้อ อย่างเงี้ยแซ่บแซ่บ เอายาก่อน
ขายกับข้าวมาละติ้ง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 มา ว้ายเสบๆเลยลูกหลานเออ
ลงเฟซกินยังละมื้อเนี่ย
มามามากินข้าว
ลงเฟซกินยังมื้อเนี่ยตอนเนี้ย
ทอดปลาทูแล้วแกงเห็ด
กินน้ำไหม
มามามาจัดไป
เดี๋ยวล้างมือกัน
มานั่งเลย เสบเสบ
โอ้ยกินได้เฟซกันบอกกันนะ
โอ้ย
ไม่อยากอายกันเนาะ
พี่ชาย มาเลยมาเลย
พ่อใหญ่แหลมอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วกินเป็นหมูยาเนี่ย
โอ
อื้
ยข่อยอยากอายบ่แม่นหยังนี่กินในเฟซมันเนี่ยโอ้ย
ม
ไอ้เหี้ย
บ่เคยกินในเฟซเนาะอยากอายตัว
อืม
บาดไปได้เห็นมาแล้วทางใดเนี่ย
ไปหาอ่ะ
เด้
อืม
อืม
เลย
มันแซ่บนะ
อืม
ข่อยจะไปเบิ่งเจ้าของนี่บ่ล่ะ
เข้าไปเพิ่งจะกอง
เข้าไปเบิ่งเจ้าของ โพดไปย้ำไหนเข้าไปเบิ่งย้ำนั่น
บ่
อืม เข้าไปเบิ่งเจ้าของมัน โอ้
เยี่ยบ้านนั้น โควิดหลายหายเห็นเลย
อ๋อ
กินให้อิ่มเด้อ
กักกันกักกันอยู่เต็มเต็มเต็มมาเลย
หมอเนี่ย
หลายหมด
ภาคอีสาน
นี่ระดกกับเซฟ
อืม
ทั่วย่อมหยาเลย
ได้ดอกงามแล้ว
อืม
หลายครับบ่
เออ
สุดยอด
หลายคือกันกับห้องเนี่ย แต่กับบึง ทุกวัน แล้วก็ฉีดยาแตกจุ่มๆอยู่เลยแต่ว่าถ้าเขาไปฉีดให้ฮอดบ้าน
อืม
อืมทางอีสาน เขาเนาะเพื่อออกมาแต่เมื่อเห็น ยังอสมอแต่แม่มา
รอบนี้บ่
แล้วก็
หลายก็สู้รอบ
อืม ข่าวออกเสียงตามสายยังมาเศร้าอืม
เจ้าบ่
เอานั่นเจียวปลาร้าบองเลือดน้ำปลาทู
เจ้าหึง
เอามาจากบ้านใส่กระปุกยังบนหมด
จะเอาปลาเอาใส่อัน
เจ้า
ตำปลาร้าบองไว้ไง
อย่างมันตะบัด
อืม
แต่อุ้ยอันจำให้ว่า
อืม
ประแดกประเดือด
แซ่บ
กินรสสู้กินรส
ป้าดเจ้าเมียบ้านแต่หึงบ่ยายแหลม
เมื่อมาวัน วัน น้ำวัน
ยังที่บ่
เออ เออ เนี่ยดอกอี
แล้วไป
บ่
โอ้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 
ที่ที่บ้านเฮามันจะเป็นจังซั่นผู้เฒ่าเฮ็ดไว้
ก็บ่ขมว่ะคือดีแต่ว่า
ที่ในใบมันนั่นน่ะที่ในบ้านนั่น
สูตรมันที่บกขมเขา
มันมีอยู่
ดองใส่อันน่ะ ดองใส่น้ำปูน
สามงานหกหกสิบตารางว่าที่หลังจากแบ่งออกครับ
เออ
พอเอาที่เขาเอามาวัด เขาก็วัดให้แต่สามงานหกสิบตารางว่าตองมันเหลือเขาบ่วัดเอ้า
อืม
ที่วัดเอาที่มันก็ต้องวัดตามใบเขาว่าแม่แต่
อืม
โอ้เหลืออยู่หันเป็นแปรไร
ปลา
ต้องต้องได้นั่นแหละก่อนมาแล้วมันต้องได้ว่าเป็นที่ของครอบครัวเขาก็ต้องขอใบใหม่
เออ
แต่ว่าเขาถึงมาสำรวจย่ามใดบัด ตกบกมาย่ามใดเขามาสำรวจเขาก็จะเรียกตัว
โอ้ ถูกต้อง
อืม
จะย้ำใดล่ะบัดน่ะ
จังแล้วเขาเรียกตัวมาคนเดียว
อืม
ยังว่าเว้ย เขาว่าเอาที่สามงานที่มันที่หลายแต่เขาว่าเขาก็จังแล้วก็ใบมันมีเท่านั้นเนาะ เออในกลางบ้านเดียวนี่มัน ล้อมหัวไปอันเขาจังอัน คูนบ้านหมดมันครึ่งเขาก็ยังเลิกจากว่า
เจ้าบ่ได้ไปถมอ่ะ
เออบ่ได้ไปอยู่
บ่ได้ไปอยู่บ่ได้ไปถมคนอื่นเขาถมหมดบัดน่ะ
เออเขาถมบ้านอ้อมหมดเนี่ยมันเลิกคือต่างใช่ไหม
อืม
แต่ว่าเขาเอาอันที่ดินว่าอันนั่น ว่าย่อมไปขายเขาเฮ็ดให้หมดบ่เฮ็ด
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกละหลานเด้อ เอฟ ซีทุกท่านขอให้เจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ขอให้รุ่งให้เรืองแคล้วคลาดทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณมากๆค่ะ
เขาเลยโทรเอาหัวหน้าเขามาเฮ็ดให้หัวหน้าที่ดินอำเภอสุรินทร์เลย
เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
แล้วป่านนี้ก็บ่แล้วเรามาอธิบายให้ฟังว่า
บ๊ายบายค่ะ
เขาก็ว่าเขาอยู่ไกลมัน